ไม่มีใครจะยื่นมือมาช่วยคุณ ถ้าคุณยังไม่พยายามลุกขึ้นด้วยตัวเองก่อน โลกนี้ไม่ได้ใจร้าย แต่มันก็ไม่ได้ใจดีขนาดที่คุณจะนั่งเฉยๆแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ไม่มีใครเข้าใจความฝันของคุณได้ดีเท่าคุณ ไม่มีใครรู้ว่าคุณเจ็บปวดแค่ไหนเหนื่อยขนาดไหน เพราะทุกคนต่างก็มีชีวิตของตัวเองให้จัดการ อย่ารอความเมตตา อย่ารอใครสักคนมาบอกว่า คุณเก่งแล้ว คุณต้องเป็นคนแรกที่เชื่อในตัวเอง จงลุกขึ้น แม้ไม่มีเสียงปรบมือ จงก้าวไป แม้ไม่มีใครให้กำลังใจ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือผลลัพธ์ของการไม่ยอมแพ้ ในวันที่ไม่มีใครเหลียวมอง คุณจะไม่ไปไหนได้เลยถ้ายังโทษโชคชะตา คุณจะไม่เจอทางออกถ้ายังรอให้ใครมาเปิดประตูให้ หยุดโทษพ่อแม่หยุดโทษสังคม หยุดบอกว่าถ้ามีเงินฉันจะทำได้ เพราะคนที่มีน้อยกว่าคุณเขายังเริ่มต้นได้ ลุกขึ้นวันนี้ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นวันละนิด ขยับแม้เพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าอยู่ที่เดิม ไม่มีใครช่วยคุณได้ จนกว่าคุณจะช่วยตัวเองก่อน เมื่อคุณเริ่มลุกขึ้น โลกจะเริ่มขยับเข้ามาหาคุณ โอกาสจะเริ่มปรากฏ และผู้คนจะเริ่มมองเห็นคุณ แต่ทุกอย่าง ต้องเริ่มจากคุณ